ช่องเจ็ดเผยอาการล่าสุดเอสกันตพงศ์ร่างกายเริ่มมีการตอบสนองช่องเจ็ดเผยอาการล่าสุดเอสเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เป็นข่าวเกี่ยวกับพระเอกหนุ่มคนดังเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่ล่าสุด เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเอกชื่อดังเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวันทำแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันยกใหญ่ ผู้จัดการส่วนตัวของเอสกันตพงศ์ได้เผยว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ก่อนจะกล่าวต่อเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จึงรู้สึกเป็นห่วง แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้วงในเล่านาทีเกิดเหตุ โดยเล่าว่าร่างของพระเอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล มีการหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจบนรถเข็นตลอดทาง ซึ่งการปั๊มหัวใจสำเร็จผล แต่ตอนนี้อาการของพระเอกดังยังน่าเป็นห่วง ล่าสุดคนเบื้องหลัง หลายคนในวงการบันเทิง ก็ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจ และต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้ กลับคืนมาหาทุกคนอีกครั้ง ล่าสุดทางช่องเจ็ดได้อัปเดตอาการล่าสุดของพระเอกหนุ่มว่าโดย ปุ้มเปรมสุดาระบุว่า เอสวูบหมดสติล้มลงไป ขณะทำกิจกรรม เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ขณะเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่เข้ามาปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็ว และรีบนำตัวเอสส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ซึ่งหลังจากวันนั้น แพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด และทางช่อง เจ็ด เอช ดี ปรึกษาแพทย์และพูดคุยกับทางครอบครัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้ร่างกายเอสมีการตอบสนองต่อการรักษา ความคืบหน้าต่างๆจะอัปเดตเป็นระยะอีกครั้ง